วิธี ขยายแขนงแวนด้านะครับ จากที่ดูนะมันจะมี2ต้น แต่ผมสามารถแบ่งได้เป็น3ต้น มาดูวิธีกันว่าจะแบ่งยังไงนะครับ อุปกรณ์ ก็คือกรรไกร ผมจะ ตัดต้นที่1ก่อน พยายามเอาให้ติดรากให้ได้เยอะๆ ผมก็จะหา ช่อง ตัด ต้นที่3เนี่ยผมก็จะให้มัน ติดที่ กระถางเลยนะครับกรรไกรมันใช้ไม่ได้นะครับผมก็จะต้องใช้มีด เพราะว่ามันต้องเซาะเข้าไปในช่องเล็กๆแล้วก็ เฉือนมันออก เมื่อเรามีดปาดเข้าไปในร่องแล้วเราดึงออกจากกระถางเลยนะ แยกออกจากกันละ เนี่ยฮะ คราวนี้เราก็ตกแต่งเราก็จะได้1ต้น แต่ต้นที่2ก็จะอยู่ตรงนี้เราก็มาตกแต่งรากที่มันเสียหายเนี่ย นี่เราก็ได้แวนด้า1ต้นต้นนี้ผมก็จะใช้ ตัวนี้ง่ายละผมก็จะใช้กรรไกรตัดออกมาเลย โอเค เราก็ได้2ต้น จาก1กอเราก็จะได้2ต้น ถ้ายอดเขาหายเขาจะแตก หน่อใหม่ที่ ข้างลำต้น ก็แปลว่าเราสามารถ ตัดหน่อตรงนี้ แล้วเขาก็จะ แตกแขนงขึ้นมาอีก แต่สำหรับกระถางนี้ผมก็จะเอาไว้เลี้ยงไว้นะครับ เผื่อเขาแตก ยอดออกมาอีกผมก็จะ ได้เป็นต้นที่3โอเคเมื่อเราได้แขนงแวนด้าแล้วนะ คราวนี้ผมก็จะมาใส่กระถางแบบนี้ นี่เราก็จะได้1ต้นนะครับ พยายามอย่าให้ รากเขาหักนะครับยิ่งรากเยอะแล้วเขาก็ยิ่งจะฟื้นตัวเร็วขึ้นนะครับ โอเคเราก็ได้แวนด้าหนึ่งกระถาง ผมจะใช้ลวด ดัดให้เขา ตั้งตรงอย่างนี้นะ ผมก็ได้แวนด้า3ต้นนะ ตอนนี้ต้องรอลุ้นว่าจะรอดหรือจะตายนะ ถ้ารอดเราผมก็จะได้แวนด้าอีกประมาณ 1-2 ต้น ตอนนี้ ถ้าอยาก ให้ขยายได้ก็ตัดยอดเหมือนต้นนี้ เขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาใหม่โอเคครับหวังว่าคลิปนี้ จะได้ประโยชน์ กับการขยายแวนด้า จาก1กอให้เป็น3ต้น